สนุกนะอวตารเนี่ยอวตารอวตารใช่ไหมต้องอวตารไม่อวตารอวตารเอ้ยหรืออ่านอวตารวะช่างมันแล้วกัน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ว่าแต่สุลุยรับมือยากนะเนี่ย
The cat is on site.
ห้องวัวเท่ครับห้องห้องนี้ห้องวัวเท่ cow shed วัวเท่ไงเท่เท่ เท่จัดอะไรเงี้ยเออ cow shed spoil ภาพสวยเอ้ยผมเห็นใน teaser แล้วแบบอู้ว้าว จริง อวตารอวตารใช่ไหมน่ะอวตารวะไม่รู้ว่ามันแล้วแต่คือแต่เฟรมชอบนะภาคแรกอะภาคแรกเฟรมไปดูย้อนก่อนพร้อมแบบเตรียมพร้อมมากเลยเนื้อหาภาคแรกผมนี่แบบเต็มเปี่ยมเลยเพราะเพิ่งดูมา โอเค
Move out and grab the cheese.
ไปเราออกห้อง cow shed <laughs> ไอ้ชื่อห้องโคตรเท่เลย cow shed อ้าวแมวมาว่ะเช็ดเคหนีสิครับน้องเพ่ อยู่ทำไมล่ะเคปหนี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 เลยหนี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 ไปไป เออไป
Tied to a rocket.
แมวใส่เร่งจรวดมาเวลสามเต็มเปี้ยเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคสวยสวย สวย
A mouse has been rescued.
สวยงามโอ้โห combo กันสวยงามจัดจัดอาร์ตอาร์ต เอาไปเซตชีตด้านเอ้ยเซตชีตด้านล่างนี่เซตยากจริงว่ะ ไม่ค่อยมีจังหวะให้ใช้ธงเลยฮะตานี้
A mouse has been caught.
ชิปหายละ อ่ะอาร์ตลองนะอาร์ตลองนะลองนี้ลองนะ หาให้ให้มันกิ้งแบบโดนจรวดพอดี นะ
Cheese has been pushed. A mouse has been tied to a rock.
เออเอา แบบกิ้งโดน เออโอเค ได้ไหม
A mouse has been rescued.
เอ้ยน้องพี่สุดยอด แมวมีมุท่อแมวมีมุท่อคุณหยางระวัง อุ้ย สุดยอดโอ้ my god คุณคิดโคตรตึง เอาละงานนี้งานหยาบเรื่องเซตชีตละทุกคน
A mouse has been rescued.
อ้าวสวย <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย รับให้รับให้ไปเลย <laughs> สวย
A wedge of cheese has been pushed through.
สวยงามสวยงาม โอ้ไม่หาเดี๋ยว ไม่ใช้ธงกระโดดเออว่ะลืม ยายโอ้ timing ตีแม่งดีจัดเลย แมวมีเกาะขั้นหนึ่งครับคุณคิดจริงๆมันปิดไอ้นั่นได้นะปิดไม่ให้แมวขึ้นไป อุ้ยสวยแต่ว่าอ้า บินแล้ว เฮ้ยทันทันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่อาร์ตมายิงช่วยยิงช่วย เฮ้ยสุดยอดน้องพี่เออทำแบบนี้ได้ก็โอเค เออทำแบบนี้ได้ก็โอเค <laughs> สวย
A wedge of cheese has been pushed through.
อุ้ย อัดเถาวันตึงๆปิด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  ปิดปิดเออน้องพีสุดยอดโอ้โห โคตรตึง โคตรตึง โอ้อย่างตึงโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยอาร์ตไปเลยไปเลยไปเลยพี่ดันพี่ทันพี่ดินทันพี่ดินทัน
There's a crack in the wall.
<laughs> ยัย เสียดายจังหวะเมื่อกี้อาร์ตอาร์ตมาดิ โอ้คุณยาสุดยอด กู damage โคตรแรง ส่วนใหญ่ธงกระโดดไม่ค่อยมีจังหวะให้ใช้นะถ้าถามเฟย์มาจริงๆ เดี๋ยวเสียเกาะเลย เฮ้ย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 โอเคโอ้โห
A mouse has been
เอ อเว้ย อ้าว
A mouse has been tied to a rocket.
สวยครับจีจีครับหูยมันว่ะ สวัสดีคุณหมวยค่ะสวัสดีค่ะ ผมลืมกดอัดคลิปเกมนี้ว่ะ ไม่อะไรมั้งก่อนหน้านี้ไม่มีอะไร แมวมันจะวาร์ปขึ้นมาป่ะผมกลัวอย่างนั้นแหละโอเคโอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
ต้องหาจังหวะสอนในอาร์ตมันเล่น มันเล่นอ่าเล่นเล่น แม่เราต้องเออเดี๋ยวต้องหาจังหวะ ปั๊บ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  พระเจ้า อย่าตื่นตระหนก อ้าช่วยด้วย เขาทอละเขาทอละ หาเป็น spy อะ
A wedge of
มีความเป็นไปได้สูงมาก
through.
สูงมากบอกเลย อ้าวชิบหายละ ไออาร์ตไม่น่าจะพร้อมช่วยเดี๋ยวเฟรมช่วยเอง ได้โอ้ยเกือบตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเนี่ยทำไมมันว่าใส่เฟรมวะโอ้โห มาประตูได้มาประตูได้รอรับอยู่ ฮัจยา เฮ้ยทูซิโร่มันโยนโอ้โหมันโยนส้มขัดใจกัน ถามอ้อ
A mouse has been caught.
ถามจริงโอ้ทูซิโร่มันเกินไปปะ คุณหยางถือแบบไหนมึงรอรับกูว่าเป็น <laughs> ขอโทษครับ
A mouse has been tied.
ว้ายโอ้
A wedge of cheese has been pushed through.
โหเหนื่อยกู จริงๆ
A mouse has been rescued.
<laughs> แล้วเป็นการช่วยที่ขโมยเลือดด้วยนะไม่ใช่เป็นการช่วยแบบแบ่งเลือดนะไอการเสียสละของเราแม่งเป็นการขโมยเลือดแทนเฉยเลย <laughs> โคตรแย่ เคลียร์แถบก่อนเคลียร์แถบก่อน อาร์ตมึงอยู่ทีมใครเนี่ยอาร์ตมึงอยู่ทีมใครเนี่ย โอ้โห อ้า โอ้ยยังแย่คูณสองเลย no no โอ้โหมึงดูมึงดูมึงดูเพื่อนทำกับกูดิดูสิโลมึงดู ดิ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ้โคตรแย่ ควาย ยาย กูไม่ได้เล่นเลย
There's a crack in the wall.
ไอ้เหี้ยแม่งแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนคนเป็นคนนั่งจรวดได้ปะเออเออเออทูซิโร่ทูซิโร่ขออะไรหน่อยดิจับไออาร์ตไปนั่งจรวดอันอื่นดิเดี๋ยวเฟรมจะสอนมันทำไอ้นี่ กิ้งช่วยกิ้งช่วย เออไปไป
A mouse has been caught.
เดี๋ยวรอรอรอเฟรมก่อนนะรอเฟรมก่อนนะ รอเฟรมก่อนนะเดี๋ยวสอนมันหน่อยสอนมันหน่อย เอาละ อาร์ตน้องพี่ดูนี่
A mouse has been tied to a rocket.
อันดับแรกยืนหน้าจรวดหันหลังกดกิ้งแล้วกดช่วยโอ เคไหมโอเคไหม
A mouse has been rescued.
โอเคไหมต้องต้องทำให้ดูอีกรอบอ่ะต้องทำให้ดูอีกรอบอ่ะ ทูซิโร่ตีอาร์ตเดี๋ยวไม่ใช่ตีเฟรม <laughs> มึงนี่ มึงตีผิดตัว เออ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 อะไรอะไรอะไร มันพีชีพมันพีชีพอ่ะดูนะดูนะยืนแบบเนี่ยเนี่ยหันหลังนะหันหลังให้จรวดโอเคไหม เนี่ยเดินมาเดินมาแล้วหันหลังให้จรวดอ่ะอ่าจับเลยจับมันเลยจับมันเลย จับมันมัดเลย เห็นไหม
A mouse has been caught.
เดี๋ยวมัดเลยมัดเลยเดินมานี่ปึ๊บ
A mouse has been tied to a rocket.
ปั๊บ เบรกหันหลังให้จรวดกดกิ้งแล้วช่วยเอา เอาโอเคไหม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 
A mouse has been rescued.
โอ้กูละเหนื่อยเหนื่อยสอนน้องกูเนี่ย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ